ค่ะคลิปแรกที่เราเจอกันก็คือคลิปหลักการอ่านชื่อสารประกอบ โคออร์ดิเนชัน นะคะครูก็จะมาสอนเด็กๆอ่านชื่อสารประกอบ โคออร์ดิเนชัน เนาะ ก็ หลักในการอ่านมันมีข้อหลักการอยู่ไม่กี่ข้อนะเด็กๆต้องทำความเข้าใจกับมันนะคะ ก็อันแรกเลยก็คือ การอ่านชื่อนะเขาบอกว่าข้อที่1ให้อ่านส่วนที่เป็นประจุบวกก่อนประจุลบ สารประกอบ โคออร์ดิเนชัน เนี่ยบางครั้งมันก็เป็นกลางเนาะบางครั้งมันก็มีเป็นไอออนบวกกับไอออนลบมาเกิด พันธะกันนะคะเราก็ต้องดูดีๆสังเกตได้ยังไงสังเกตได้จากวงเล็บนักศึกษาก็จะเห็นวงเล็บใช่ไหมอันนี้เป็นวงเล็บนี่เป็นวงเล็บใหญ่นั่นแสดงว่ามันมาจาก2ส่วนส่วนแรกอยู่ในวงเล็บ ส่วนข้างนอกอยู่นอกวงเล็บเนาะก็คือตัวโพแทสเซียมนะคะ แสดงว่ามันมี2ส่วน ส่วนที่อยู่นอกวงเล็บเราเรียกว่า counter ion ซึ่งก็คือเป็นตัวดุลประจุเนาะเป็นตัวดุลประจุ เพราะฉะนั้นสารประกอบ โคออร์ดิเนชัน อันเนี้ยมันน่าจะมี2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นบวกกับส่วนที่เป็นลบ หลักในการอ่านชื่อเด็กๆต้องอ่านส่วนบวกก่อนนะคะครูย้ำนะข้อที่1มาดูข้างนอกวงเล็บก่อนนอกวงเล็บเป็นตัวโพแทสเซียมตัว K K อยู่หมู่ไหนเปิดตารางธาตุปุ๊บเอารู้เลยหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเลขออกซิเดชันก็ต้องเป็นบวก1มีกี่ตัวมีโพแทสเซียมกี่ตัว3ตัวก็เป็นบวก3นั่นแสดงว่าตัว K เนี่ยตรงนี้บวก3แสดงว่าในวงเล็บเนี่ย ก็ต้องเป็นลบ3เพราะฉะนั้นหลักในการอ่านครูบอกว่าอ่านอะไรก่อนนะคะอ่านบวกแคตไอออนก่อนแคตไอออนก็คือส่วนที่เป็นบวกเพราะฉะนั้นเราจะอ่านอะไรก่อนเลยโพแทสเซียมนะ P O T A S S I U M เวลาเราอ่านตัวดุลประจุหรือตัวที่อยู่นอกวงเล็บเราจะไม่บอกจำนวนอะตอมแม้มันมี3อะตอมก็จริงเราจะเรียกมันแค่โพแทสเซียมไม่ได้เรียกไตรโพแทสเซียมนะ ไตรที่แปลว่า3อ่ะ อันนี้ไม่นะ อันนี้ถ้าเรียกไตรโพแทสเซียมแสดงว่าผิดนะคะไม่มีไตรเรียกอย่างเดียวก็คือโพแทสเซียมแล้วก็หลักการเราก็ต้องเว้นวรรค หลังจากนั้นไปอ่านชื่อที่อยู่ในวงเล็บ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปว่าหลักการอ่านชื่อในวงเล็บเนี่ยอ่านยังไงนะคะ ต่อไปในวงเล็บเนี่ยในวงเล็บมันประกอบด้วยอะไรบ้างในวงเล็บก็จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นโลหะเนาะครูยกตัวอย่างในวงเล็บก็ส่วนที่เป็นโลหะเห็นไหมโมลิบดีนัมนะคะ แล้วมีอะไรอีกมีส่วน CN ลบมี CN กับ F ซึ่งเราเรียกนี้ว่าลิแกนนะคะ MO เป็นโลหะ CN กับ F เป็นลิแกนนะคะ หลักในการอ่านชื่อของข้อที่2นี่ข้อ1นะนี่ข้อ2หลักการอ่านชื่อข้อ2ก็คืออ่านแบบลิแกนเนาะเรียงลำดับตัวอักษร นะคะโดยอ่านลิแกนก่อนโลหะ เนาะ อ่านชื่อ ligand L นะ L คือ ligand เขียนเต็มก็ได้ อ่านชื่อ ligand ก่อน metal ถ้า ligand มีหลายชนิด เราจะอ่านตัวไหนก่อนอ่านตามความชอบได้ไหมไม่ได้ ต้องอ่านเรียงลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เรียงลำดับตัวอักษรภาษาอังกฤษ แล้วสำหรับ ligand ที่ บางตัวที่เป็น ligand ที่มีประจุเป็นลบ มันก็ไม่ได้อ่านตรงตัว เดี๋ยวครูจะสอนให้เด็กอ่านนะคะ มาดูนี่ก่อน ตะกี้เราอ่านโพแทสเซียมด้านนอกไปแล้วนะ ต่อไปมาอ่านในส่วนในวงเล็บ ในวงเล็บมี ligand อะไรบ้าง เนาะ ในวงเล็บก็มี CN CN ตัวนี้ก็คือตัว ไซยาไนด์ ไซยาไนด์ซึ่งหลักในการอ่านชื่อ เห็นไหมหลักในการอ่านชื่อ anionic ligand drop IDE หมายถึงว่าถ้ามันลงท้ายด้วย IDE จะต้องตัด IDE ทิ้ง ตัด IDE ทิ้ง แล้วเติม O เติม O นะคะ นี่คือข้อนี้เลยเนาะ ไซยาไนด์ก็เป็นไซยาโน ครูเขียนให้ดูนะคะ ไซยาโน ตัด IDE ทิ้งแล้วแค่เติม O เข้าไปนะคะ อีก ligand อีกตัวหนึ่งก็คือฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์ F L U O R I D E อ้าว ลงท้ายด้วย IDE อีกแล้ว เพราะฉะนั้นหลักการก็คือตัด IDE ทิ้งนะ แล้วก็เติมอะไร เติม O เข้าไปนะ เติม O เข้าไป ก็จะอ่านเป็น ฟลูโอโร เห็นไหม ฟลูโอโรนี่คือ O ที่ครูเติมเข้าไป นะคะในหลักการอ่านชื่อเนาะ เอาละ ต่อไป อ๋อ ปุ๊บเอาละต่อไปเนาะ ต่อไป ก็ ถ้า ligand เนาะ หลักการอ่านชื่อข้อต่อไป ligand เนี่ย ถ้ามันมีจำนวนมากกว่า 2 เราก็จะใช้คำ prefix di tri ที่แปลว่า 2 di tri เนาะบอกจำนวนของ ligand ซึ่งมันก็คือคำอะไรคะคำ prefix แต่ถ้าเมื่อไหร่นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ชื่อ ligand มีคำ prefix อยู่ในตัว ligand อยู่แล้วอ่ะครูยกตัวอย่างอย่างเช่น ligand en ligand en มันชื่อว่า ethylene E T H Y L E N E di A M I N E เนาะ en ตัวเนี้ยมันชื่อว่า ethylene diamine ซึ่งครูถามว่าเอทิลีนไดอะมีนเนี่ย ในสารประกอบเชิงซ้อนตัวที่ครูยกตัวอย่างเนี่ยตัวนี้ค่ะ มันมี en กี่ตัวคะ 2 เพราะฉะนั้นเราต้องบอกจำนวนของลิแกน เราจะใช้คำ prefix di ไม่ได้ จะอ่านเป็นไดเอทิลีนไดเอมีนไม่ได้นะไดเอทิลีน ไดเอมีน ไม่ได้ เนาะเพราะอะไร เพราะว่าในชื่อลิแกนเอทิลีนไดเอมีนเนี่ยมันมีคำ prefix อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะอ่าน di ข้างหน้าไม่ได้นะคะ แล้วเราจะอ่านยังไงล่ะ แทนที่เราจะใช้ bi tri เราก็มาใช้ bis tris แล้วก็ถ้าเป็น 4 ก็เป็น tetrakis เนาะเพราะฉะนั้น en 2 ตัวในสารประกอบเชิงซ้อนตัวเนี้ยเราก็ต้องอ่านเป็น bis เอทิลีน ไดเอมีน ได้ไหมคะ bis เนาะมันจะไม่อ่าน di เนื่องจากว่าครูพูดซ้ำนะคะ ในชื่อลิแกนมีคำ prefix อยู่แล้ว ซึ่งคำ prefix นั้นไม่จำเป็นต้องเป็น di นะ เป็น tri ก็ได้ ถ้ามันมีชื่อ tri อยู่แล้วเด็กๆจะอ่าน คำข้างหน้าเป็นคำ di tri เนี่ยไม่ได้ ต้องเป็น bis tris tetrakis นะคะ ต่อไป หลักในการอ่านชื่อข้อถัดไปนะคะ หลักในการอ่านชื่อข้อถัดไปเนี่ย เราจะอ่าน พออ่านลิแกนเสร็จแล้วเราก็จะอ่านโลหะ โลหะมาท้ายที่สุดเลย ในการอ่านชื่อโลหะนะคะ ในการอ่านชื่อโลหะ ต้องบอก oxidation state ของตัวโลหะด้วย บอกเลข oxidation ของโลหะด้วย เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเด็กๆต้องหาเลข oxidation ของโลหะให้ได้นะคะ อย่างตัวเนี้ยครูยกตัวอย่างนะ ครูรู้ว่าโพแทสเซียมตัวหนึ่งบวก1เนาะ มันมี 2 ตัวก็เป็นบวก2นะนี่ครูทดนะ คลอไรด์ตัวหนึ่งลบ1มี 6 ตัวก็ลบ6ตัว แพลทินัมจะมีเลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องมาหาเลขออกซิเดชันของแพลทินัม ถ้าข้างนอกวงเล็บ ตัว K เนี่ยมันเป็นบวก2แล้ว แสดงในวงเล็บเนี่ยมันก็ต้องเป็นลบ2ครูกำลังจะหาเลขออกซิเดชันของแพลทินัมครูก็หาแพลทินัมครูไม่ทราบ ครูก็บวกด้วยคลอไรด์ตัวหนึ่งลบ1มีทั้งหมด 6 ตัว ก็เท่ากับลบ2ครูเอาลบ2มาจากไหน นี่ ก็นี่อันนี้ไงคะลบ2นี้ที่เป็นเลขออกซิเดชันของในวงเล็บ เพราะข้างนอกมันเป็นบวก2นะคะ เพราะฉะนั้นของแพลทินัมเลขออกซิเดชันของเขาก็จะมีค่าเท่ากับลบ2บวก6ก็เท่ากับ4เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนการอ่านชื่อเนี่ยเราเขียนแพลทินัม นะ แล้วก็ใส่เลขโรมันเข้าไป ถ้าเป็นเลขออกซิเดชันของตัวเนี้ยข้อนี้แพลทินัมเป็นบวก4เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่เลขโรมันที่เป็น4เข้าไป นะหลักในการอ่านชื่อนะคะเดี๋ยวมีแบบในคลิปถัดไปเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้เนาะ ถัดไป นะคะ มันมีข้อต่อไปอีกข้อต่อไปว่ายังไงนะการอ่านชื่อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ สารประกอบเชิงซ้อนนั้นที่อยู่ในวงเล็บที่อยู่ในวงเล็บนะที่อยู่ในวงเล็บนะ เป็นลบ ก็คือเป็นแอนไอออน ตัวโลหะที่เราอ่านเนี่ยตะกี้ครูบอกว่าโลหะให้ใส่เลขโรมันตัวโลหะที่เราอ่านมันจะไม่อ่านปกติแล้วนะแพลทินัมตัว PT เนี่ย PT มันมาจากคำว่าเป็นโลหะ แพลทินัม เราถ้าเมื่อไหร่ในสารประกอบในวงเล็บ เป็นลบ อย่างเช่นตัวอย่างข้อนี้ครูจะอ่านแพลทินัมไม่ได้แล้วนะ ครูจะอ่านแพลทินัมเนี่ยไม่ได้แล้วครูจะอ่านอะไรอ่ะครูจะอ่านว่า ครูจะอ่านว่า platinate NATE ทำยังไง เพราะหลักการข้อนี้เขาบอกว่าการอ่านชื่อสารประกอบเชิงซ้อนนะถ้าในวงเล็บนั้นเป็นประจุลบหมายถึงส่วนที่เป็นลบในวงเล็บตัวโลหะจะต้อง เติม ADE ออกเสียง ATE จากแพลทินัมก็กลายเป็นแพลทิเนต แล้วก็ใส่ด้วยเลขโรมันลงไป และยังมีบางกลุ่ม บางธาตุเท่านั้นไม่ได้ทุกธาตุเนาะ ธาตุส่วนใหญ่ก็จะเติม ATE บางธาตุถ้าในวงเล็บเป็นลบ นะ ก็จะมีการเปลี่ยนชื่อของ โลหะไปเลย เมื่อโลหะนั้นนะคะเขาใช้ภาษาละตินอย่างเช่นตัวเหล็กในสารประกอบเชิงซ้อนตัวนี้ โพแทสเซียมตัวหนึ่งลบหนึ่งสองตัว ตัวโพแทสเซียมบวก1ตัว2ตัวหนึ่งบวก1 2ตัวก็บวก2นะคะ2ตัวบวก2เพราะฉะนั้นในวงเล็บที่ครูเขียนสีน้ำเงินเนี่ยก็ต้องเป็นลบ2เพราะมันเป็นกลางทางไฟฟ้ามันดุลประจุซึ่งกันและกัน นะคะ ลบ2แสดงว่ามันเป็นแอนไอออน ในวงเล็บเป็นแอนไอออนหลักในการอ่านตัวโลหะ เราจะไม่อ่าน iron เพราะ Fe คือ iron นี่เนาะใช่ไหมคะ จะไม่อ่าน ironate ครูบอกข้อนี้เขาบอกว่าให้เติม ATE ไงถ้ามันเป็นแอนไอออนครูจะไม่อ่าน ironate ถ้าอ่าน ironate เนี่ยผิดเพราะมันมีอยู่ไม่กี่ตัวตามตารางนี้เลยค่ะที่มันเปลี่ยนชื่อก็มีเหล็ก copper Pb Ag AU แล้วก็ SN นะคะมีไม่กี่ธาตุเองที่มันเปลี่ยนชื่อไปเลยนะคะอย่าง ironate เนี่ยผิดนะเราจะไม่อ่านอย่างนั้น iron ถ้ามันเป็นลบปุ๊บเราจะอ่านเป็น ferrate F E R R A T E เพราะฉะนั้นการอ่านข้อนี้เราก็อ่านไปเรื่อยๆเลยพอถึงโลหะเราก็อ่านเป็น ferrate แล้วใส่เลขโรมันให้เขาไปในวงเล็บนะคะเนาะ สำหรับ คลิปหลักการอ่านชื่อ ครูก็ขอจบไว้แค่นี้เดี๋ยวดูแบบฝึกหัดต่อนะคะขอบคุณค่ะ